สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของเจมม่าเจนเนอร์อีกแล้ว วันนี้ก็คือตื่นเช้ามาก ก็คือจะมา เล่นเกม Lucky Neko นะคะ เห็นเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าช่วงหลังคือ เว็บเนี่ยแบบปล่อยจ่ายง่ายมาก เดี๋ยวมาลองเล่นกัน อ่ะว่าจะปังหรือจะตุยนะจ๊ะทุกคน bet ที่10 บาทก่อนนะ วันนี้มาทำคอนเทนต์ทุน100 บาทดูดิจะไปได้ไกลเท่าไหน เท่าไหนจะไปได้ไกลแค่ไหน คือหลังๆเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มสล็อตกับกลุ่มบาร์เนี่ยคือแจ้งว่าเว็บเนี่ยคือแบบปล่อยแตกง่ายมากช่วง2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็มาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้เข้า bet 10 บาทนะ มาดูว่ามันจะได้เยอะไหม ปกติเนี่ย bet 10 บาทเนี่ยจะได้อยู่ที่ไม่เกิน 1,000นะ จะได้อยู่ประมาณ500ประมาณนั้นอะหลังๆนะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะได้หลายพัน รางวัลก้อนโตมา252 บาท มีทุนไปต่อแล้วทุกคน เอาทุนมา100นะคะ ตอนนี้มี405 บาท และยังเหลืออีก7 รอบ 6 รอบ ใครที่สนใจอยากจะเล่นเว็บตรงนะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้ สามารถกดเข้าไปสมัคร auto กันได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าถ้าอยากปรึกษาอะไรก็สามารถทักหาแอดมินได้เลย เว็บนี้คือบริการดีมาก บอกเลย เหลืออีก3 รอบ คือจะให้แค่นี้จริงดี379 บาท ไหนว่าแตกไง อ่ะ อีก1รอบสุดท้าย ตอนนี้คือคูณแบบโคตรเยอะอะ ให้อะไรดีๆหน่อยได้ปะอุ้ยนี่ไง นี่ไง คูณ44นะคะ 1,232ไหลต่อจ้า โคมแดง อ่ะ สวยเฮ้ยทุกคนมี 2,000แล้วว่าต่อไป bet 100แม่งเลย เห็นว่าช่วงหลังมันแตกง่ายมากนะ PG อะ แต่เว็บอื่นเป็นไงไม่รู้นะ แต่เว็บเราอะในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยคือแจ้งมานะว่า มันเริ่มแบบปล่อยแตกง่ายนะ มา bet 100ปึ๊บ สวยงาม โอ้โห แตกแบบนี้เลยเหรอ มา ถ้าเข้านี่กูหา ถ้าเข้านี่กูหาอุ้ยเข้าอีกช่องแรกค่ะ เอ้ย เฮ้ยไม่เคยเข้าง่ายขนาดนี้เว้ย คือกดทีเดียวเข้ากดทีเดียวเข้า2 รอบละ bet 100 บาทนะคะ ปกตินะ bet 100 บาทได้ไม่เกิน ได้ประมาณ1,000 2,000อ่ะ อันนี้พูดตรงๆเลย ช่วงที่เว็บกินอ่ะ จะได้อยู่ประมาณ1,000 2,000นะ bet 100แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะ หลังๆคือเว็บแจกเยอะมาก น่าจะแบบช่วงคืนกำไรให้ลูกค้าปะ อะไรอย่างนี้ ใครที่สนใจนะคะ อยากเล่นเว็บตรงนะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะ มีกลุ่มนำเล่นบาคาร่าด้วย นำเล่นทั้งหมด5 เวลานะคะ ทุกคน สามารถกดเข้าไปกันได้เลย มารางวัลก้อนโตมา 3,800 อุ้ย ปังอุ้ย คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีสมาชิกในกลุ่มอะส่งมาเว้ยทุกคนว่า Lucky Neko แล้วก็ มาจองเวเนี่ยกำลังแตกก็เลยเลิกเล่น Lucky Neko นะทุกคน ในกลุ่มมันจะเป็นกลุ่มแบบแจ้งเวลาแตกของแต่ละเกมอะทุกคนแบบสมาชิกคนไหนเล่นเกมอะไรแตกเขาก็แบบจะมาแบบแบ่งปันกันอะไรประมาณเนี้ยทุกคนยังดีกว่าไปเลือกเล่นเองนะ เว็บเราเนี่ยเป็นเว็บตรงนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องการล็อก user อะไรพวกนี้นะคะ อัตราการจ่ายคือ 100% นะ คือแบบให้ใช้ดวงเล่นนะทุกคนได้ก็ได้เสียก็เสียประมาณเนี้ย ไม่มีแบบมาล็อก นะ ก็คิดเอาเท่าไหนเราดวงดีเราก็ได้เยอะแค่นั้นแหละตัวเคมา ทุกคนแตกหมื่นว่ะ ทุน100โอ้โห แตกแบบนี้ทุกวันน่าจะดี โอ้โห แต่แล้ว 19,350โอ้โหกำไร 21,300ทุกคน ตามไปเล่นกันนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวันนี้ไปละ